หนิง ปณิตานะครับเจอดราม่าถูกกล่าวหานะครับว่าตกอับเหตุจากออกมาไลฟ์สดขายของนะครับอย่างที่จีน่าบอกไปครับกับเพื่อนๆแก๊งดารานั่นเองครับล่าสุดครับคุณหนิงก็เลยเปิดใจนะฮะว่าที่ออกมาขายเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นอะไรกันที่เราเนี่ยนั่งอยู่ในกลุ่มแม่ๆแล้วก็นั่งคุยกัน เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนเวลาเราจะไปซื้ออะไรเนี่ยเราจะไปเห็นของจริง ได้ลองได้เห็นก่อน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันดูทางออนไลน์ได้เลย เราสามารถ F มาได้ด้วยความอยาก พอมาถึงมันก็ไม่ได้เหมาะกับเรา เราก็เลยแบบเอามาปล่อยดีกว่า ประเด็นก็คือว่าเป็นการประหยัดตังค์เพราะว่าเราจะได้มีตังค์ไปซื้อของใหม่ด้วย แล้วเราก็ได้เอาของดีๆไปส่งต่อด้วย แล้วก็ปล่อยออกไปในราคาที่ถูกมากๆ ทั้งบอกไม่เป็นไรถึงคนที่เมาว่าตกอับเพราะว่าไม่มีเงินนั่นเองนะครับ ถามว่ารู้สึกอย่างไรก็ต้องบอกว่าอุดหนุนเราก็ดีนะ เพราะเราก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งหมุนเวียนส่งต่อกันได้ดี แล้วก็เป็นความสนุกมากกว่า ตอนนี้เนี่ยตั้งแก๊งเตรียมหาของแล้วก็มาเล่นกันอีก ก็มีทั้งคุณหนิง คุณเอ๋คุณนานา คุณเจนนี่ เตรียมชวนคุณโอ คุณฮาน่าเอาของมารวมๆกันแล้วก็มาไลฟ์คือพูดแบบตลกๆก็คือตกอับกันหมดทุกคนเลยนะ
อืม
สนุกดีเพราะว่ามีทั้งเสื้อผ้าเด็กจะเอาของนิรินบางส่วนมาขายด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
คนเนี่ยมองว่าดาราจะต้องรวยต้องมีสตางค์จริงๆเนี่ยไม่ใช่ ค่าใช้จ่ายก็มีที่เราต้องมีต้องใช้ บางทีเราออกสื่อหรือว่าแต่งตัวทุกคนก็มองว่าสวย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสปอนเซอร์นะ ทุกคนก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินกันทั้งนั้นแหละ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ